ช่างภาพขอ อ๋อ ได้ ได้ ได้
ตอนนี้กิจกรรมหมาเห่าเฮาก็มีนะครับ กิจกรรม
ตอนนี้หมาเห่ากำลังทำกิจกรรมไอ้ต้านภัยหนาวกัน โครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ สวัสดีนะครับ ตอนนี้วันนี้เป็นแมตช์ของเชียงใหม่เจอกับแบงคอกนะครับ กลุ่มกองเชียร์หมาเห่าใบตองแห้งก็มีกิจกรรมนะครับ ที่จะมอบเสื้อกันหนาวนะครับ หรืออุปกรณ์กีฬานะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ เอาไปหื้อน้องๆ ตี้อยู่ตี้อำเภอปายนะครับ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 นะครับ อำเภอปายนะครับ ซึ่งเราจะเดินทางกั๋นวันตี้ 3 นะครับ แล้วก็กลับวันตี้ 4 ธันวานี้นะครับ ก็รณรงค์หื้อหมู่ปี้น้องตี้เป๋นแฟนบอลเชียงใหม่ FC นะครับ มาร่วมกั๋นนะครับ ทำบุญนะครับ ทำบุญในส่วนของก๋านมอบต้านภัยหนาวนะครับ โดยกิจกรรมนี้เฮาก็มีแนวคิดมาจะทำมาตั้งเมินละนะครับ ก็เพิ่งสบโอกาสมาถึงวันนี้นะครับผม
ครับ ส่วนไอ้โรงเรียนที่ไปนี่ มันเป็นไงบ้างครับ ว่าที่ถึงว่าเขาต้องไปช่วยเหลือเปิ้นนะครับ
อ๋อ โดยลักษณะของโรงเรียนนะครับ ก็จะเป็นน้องๆ ตี้เป๋นชนเผ่านะครับ เท่าตี้ทราบมาก็มีประมาณ 10 ชนเผ่านะครับ จ๋ำนวนน้องๆ อยู่ตี้ 500 กว่าคนนะครับ เฮาก็พยายามตี้จะระดมเสื้อกันหนาวนะครับ ของใช้ต่างๆ นะครับ เอาไปมอบหื้อน้องเปิ้น แล้วก็ดูแนวโน้มว่าอากาศช่วงนี้ค่อนข้างจะหนาวเป็นพิเศษนะครับ เท่าตี้ทราบมาจากกลุ่มหมาเห่าเฮาจะอยู่ตี้ปายก็มีนะครับ ปี้ๆ น้องๆ เฮาก็แจ้งข่าวมาว่าโอกาส อากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับ ก็เลยมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับผม
อันนี้
มาแล้วครับ